อันตรายที่เกิดจากการทำงานนะครับผม อยู่กับเครื่องจักรนะครับ อันตรายนะครับเพื่อนๆต้องให้ความสำคัญนะฮะ วันนี้ก็ โดนไป10 กว่าเข็มเลยนะวันนี้เย็บไป10 กว่าเข็มเลย ขาเพิ่งจะหาย มือเอาอีกแล้วงั้นโอ้โห วันนี้ผมคือผมเป็นช่างซ่อมบำรุงในโรงงานนะ เมื่อวานเพิ่งจะสอนคนอื่นเขาอยู่เลย วันนี้ตัวเองมาโดนอีกแล้ว คือเกิดจากความประมาทของผมเองนะครับผมนะเพื่อนๆ ทำงานแล้วค่อนข้างที่จะประมาทนะครับ คือวิชาแก่กล้าแล้วอะไรเงี้ย วิชาแก่กล้าแล้ว ลืม ประมาท ผมซ่อมเครื่องไปผมไม่ได้ปิดสวิตช์ไม่ได้อะไรเงี้ย คือกับแป๊บก็เสร็จอะไรเงี้ยก็คือ ใส่ถุงมือผ้าใช่ไหม ไปซ่อมเครื่อง ปกติจะไม่ใส่ผมไม่ใส่นะปกติผมไม่ใส่อยู่แล้ววันนี้นึกไงไม่รู้ใส่ ซ่อมแล้วก็ลองหมุนดู แล้ว ถุงมืออ่ะเข้ามันจะเข้าไปพันกับฟันเฟืองเนี่ยในเครื่องอ่ะ มันก็ดึงมือเราใช่ไหมเข้าไปจิ๊บ กึบเข้าไปเลย คือ ผมดึงมือถอดถุงมือออกมาได้ พิจารณาดูพักนึงนะ ขยับดู หักปะวะเอ็นขาดปะวะ ยาวเลย บาดมายาวเลยเย็บไป10 กว่าเข็มเกือบ20 เข็มแล้ว เนี่ย โทรหาลูกพี่เลยหัวหน้า พาไปหาหมอเลยดิ ก็มีบัตรสุขภาพใช่ไหม บัตรสุขภาพแล้วก็จ่ายเงินไปเงินสดไป600ครับผม เกิดจากความประมาทนะครับสมาชิก พยายาม ดูให้ดีแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆมาเจ็บป่วยช่วงนี้ก็ไม่ดีนะหน้าหนาว <laughs> ผมมีเซ็งมากเลย เอาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยของเก่ายังไม่หายดีเลยของใหม่มาอีกก็ ครับ <laughs> เพิ่งสอนคนอื่นอยู่แบบนะตัวเองประมาทเองครับผมนี่ขนาดแบบว่าผมไม่กินเหล้ากินเบียร์นะแล้วผมแบบมีสติอยู่ครบนะ แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดคนอื่นแบบว่า เรากินเบียร์ตุยๆมาแล้วก็มาทำงานแล้วก็ เผลอขาดไปแล้วอะไรนะมือเนี่ยเข้าไปจึ๊กเนี่ย นะอันนี้ยังเรายังมีสติแล้วก็ยังตั้งสติได้หยุดเครื่องหยุดอะไรแล้วก็ลองดูพิจารณาดูเนี่ย นะเพื่อนๆฝากไว้นะครับเพื่อนๆนะ ที่ไต้หวันเรานะเพื่อนๆ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ ห่วงตัวเราเองด้วยนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลานะครับผมข้อหามยามซวยเรามีนะฮะ แต่รู้สึกผมเองก็จะซวย ซ้ำซวยซ้อนซวยตลอด2 ปีมานี่โอ้โหซวยมากเลยนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังผมซวยอะไรบ้าง ผมโดนมาตั้งแต่ ต้น ปี57 58ไม่ใช่ไม่67 68ปีนี้ปี69ใช่ไหม3 ปีซ้อนเรียงกันมาเลยผมเสียเงิน กับเจ็บตัวมาเนี่ยร่วมล้านบาทแล้วเนี่ย <laughs> เป็นเพราะความ ประมาทของตัวเองแล้วก็ใช้การใช้ชีวิตที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยระวังไม่ค่อยระมัดระวัง นะเพื่อนๆนะมีสตินะครับผมมีสติให้มากๆนะ จะได้ไม่เป็นนั้นผม ชอบสอนคนอื่นจังไงตัวเองไม่อันนี้ <laughs> โอเคครับผม ดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงถึงมาเล่าให้ฟัง